ลูกหลานบริวารในหมู่ผู้โปรดสรรพสัตว์ในทุกๆภาคส่วน ตลอดจนพระพุทธสาวกพุทธสาวิกาในทุกๆพุทธันดรในทุกๆพุทธเกษตร ที่ยังมีปณิธานในการโปรดสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นน้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกๆพุทธเกษตร
ในทุกๆพุทธเกษตร
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อสมเด็จองค์พุทธะ
ต่อสมเด็จองค์พุทธะ
แห่งองค์ปฐม
แห่งองค์ประถม
องค์คุณพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ในทุกๆพุทธเกษตร
ในทุกๆพุทธเกษตร
ประธานผู้โปรดสรรพสัตว์
ประธานผู้โปรดสรรพสัตว์
ในทุกๆพุทธเกษตร
ในทุกๆพุทธเกษตร
ประธานผู้โปรดสรรพสัตว์
ประธานผู้โปรดสรรพสัตว์
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
เหล่าข้าพเจ้า
เหล่าข้าพเจ้า
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในจริตอนุสัย
ในจริตอนุสัย
ในราคะทั้งหลาย
ในราคะทั้งหลาย
ในโทสะทั้งหลาย
ในโทสะทั้งหลาย
ในโมหะทั้งหลาย
ในโมหะทั้งหลาย
ในความคิดทั้งหลาย
ในความคิดทั้งหลาย
ความรู้สึกทั้งหลาย
ความรู้สึกทั้งหลาย
ในอารมณ์ทั้งหลาย
ในอารมณ์ทั้งหลาย
ที่เป็นสิ่งขวางกั้น
ที่เป็นสิ่งขวางกั้น
เป็นสิ่งปิดกั้น
เป็นสิ่งปิดกั้น
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ตั้งจิตปรารถนาเอา
ตั้งจิตปรารถนาเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในปัญญาทั้งหลาย
ในปัญญาทั้งหลาย
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในฤทธิ์ในเดช
ในฤทธิ์ในเดช
ในคุณวิเศษ
ในคุณวิเศษ
แม้แต่การตั้งเอา
แม้แต่การตั้งเอา
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
ในการสั่งสมบารมี
ในการสั่งสมบารมี
ในบุญกุศลทั้งหลาย
ในบุญกุศลทั้งหลาย
ในทุกๆรูปแบบ
ในทุกๆรูปแบบ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในคตินิยม
ในคตินิยม
ค่านิยมทั้งหลาย
ค่านิยมทั้งหลาย
จารีตประเพณี
จารีตประเพณี
กฎเกณฑ์ทั้งหลาย
กฎเกณฑ์ทั้งหลาย
ที่หลงอุปโลกขึ้น
ที่หลงอุปโลกขึ้น
หรือถือตามกันมา
หรือถือตามกันมา
กี่ภพกี่ชาติก็ตาม
กี่ภพกี่ชาติก็ตาม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงยินดีพอใจ
ความหลงยินดีพอใจ
ในกายนี้จิตนี้
ในกายนี้จิตนี้
ในกายอื่นจิตอื่น
ในกาย จิตอื่น
ในธาตุสี่ขันธ์ห้า
ในธาตุสี่ขันธ์ห้า
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
ในโลกิยวิสัย
ในโลกิยวิสัย
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
ในการใช้ชีวิต
ในการใช้ชีวิต
ในทุกๆรูปแบบ
ในทุกๆรูปแบบ
ที่เป็นสิ่งอุปโลก
ที่เป็นสิ่งอุปโลก
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความคับแค้นใจ
ความคับแค้นใจ
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
ความอิจฉาริษยา
ความอิจฉาริษยา
ความน้อยอกน้อยใจ
ความน้อยอกน้อยใจ
มานะทิฏฐิทั้งหลาย
มานะทิฏฐิทั้งหลาย
อคติทั้งหลาย
อคติทั้งหลาย
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อผู้โปรดสรรพสัตว์
ต่อผู้โปรดสรรพสัตว์
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
หรือตั้งจิตปฏิเสธ
หรือตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ตั้งจิตปฏิเสธ
ตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
จนกลายเป็นพันธะ
จนกลายเป็นพันธะ
ภาระทั้งหลาย
ภาระทั้งหลาย
ทำให้อึดอัดขัดเคือง
ทำให้อึดอัดขัดเคือง
ท่ามกลางสังสารวัฏ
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 แห่งหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกเลิกเพิกถอน
ขอยกเลิกเพิกถอน
การตั้งจิตแบบผิดๆทั้งหมดทั้งสิ้น
การตั้งจิตแบบผิด ทั้งหมดทั้งสิ้น
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมอันใด
ในกรรมอันใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
เคยเป็นสหชาติ
เคยเป็นสหชาติ
เกิดร่วมภพร่วมชาติ
เกิดร่วมภพร่วมชาติ
แห่งกับองคุณทั้งหลาย
กับองค์คุณทั้งหลาย
แห่งองคุณพุทธะ
แห่งองคุณพุทธะ
ในพุทธันดรใดก็ตาม
ในพุทธันดรใดก็ตาม
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
พระโพธิสัตว์เจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้า
มหาโพธิสัตว์เจ้า
มหาโพธิสัตว์เจ้า
เหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวิกา
เหล่าพุทธสาวิกา
อรหันต์เจ้า
อรหันต์เจ้า
ปัจเจกพุทธเจ้า
ปัจเจกพุทธเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
หากเหล่าข้าพเจ้า
หากเหล่าข้าพเจ้า
ได้สัมผัสสัมพันธ์
ได้สัมผัสสัมพันธ์
ด้วยธาตุขันธ์อันไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุขันธ์อันไม่บริสุทธิ์
ไม่โดยว่างต่อว่าง
ไม่โดยว่างต่อว่าง
ไม่โดยนิพพานต่อนิพพาน
ไม่โดยนิพพานต่อนิพพาน
ใช้จริตอนุสัย
ใช้จริตอนุสัย
ความรู้สึกนึกคิด
ความรู้สึกนึกคิด
ใช้อารมณ์ทั้งหลาย
ใช้อารมณ์ทั้งหลาย
ในการเกี่ยวข้องสัมพันธ์
ในการเกี่ยวข้องสัมพันธ์
ในการบริภาค
ในการบริภาค
ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
วิพากษ์วิจารวิจารณ์
วิพากษ์วิจัยวิจารณ์
หรือแสดงกิริยาอาการ
หรือแสดงกิริยาอาการ
อันหยาบกระด้าง
อันหยาบกระด้าง
อันหยาบคายทั้งหลาย
อันหยาบคายทั้งหลาย
การกระทำใด
การกระทำใดๆ
วาจาใดๆ
วาจาใดๆ
คำพูดใดๆ
คำพูดใดๆ
ความรู้สึกใดๆ
ความรู้สึกใดๆ
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
จึงกลายเป็นวิบากกรรม
จนกลายเป็นวิบากกรรม
ทำให้วกวน
ทำให้วกวน
ในจริตอนุสัย
ในจริตอนุสัย
ไม่จบไม่สิ้น
มันไม่จบไม่สิ้น
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
เคยคิดขัดแย้ง
เคยคิดขัดแย้ง
มีความเห็นแตกต่าง
มีความเห็นแตกต่าง
กับพระสัจธรรม
กับพระสัจธรรม
กับการปรงการวาง
กับการปรงการวาง
หรือเคยปฏิเสธ
หรือเคยปฏิเสธ
คิดขัดแย้ง
ความคิดขัดแย้ง
ต่อการบริหาร
ต่อการบริหาร
ต่อการอุปโลก
ต่อการอุปโลก
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
แห่งบูรพกษัตริย์เจ้า
แห่งบูรพกษัตริย์เจ้า
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งพระโพธิสัตว์เจ้า
แห่งพระโพธิสัตว์เจ้า
มหาโพธิสัตว์เจ้า
มหาโพธิสัตว์เจ้า
ในการอุปโลก
ในการอุปโลก
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในทางโลกก็ตาม
ในทางโลกก็ตาม
ในทางธรรมก็ตาม
ในทางธรรมก็ตาม
แต่เหล่าข้าพเจ้า
แต่เหล่าข้าพเจ้า
หลงยึดหลงติด
หลงยึดหลงติด
ในคตินิยม
ในคตินิยม
ในอคติทั้งหลาย
ในอคติทั้งหลาย
ในมานะทิฏฐิ
ในมานะทิฏฐิ
แห่งตนทั้งหลาย
แห่งตนทั้งหลาย
จนขัดแย้ง
จนขัดแย้ง
ปฏิฆะปามาส
ปฏิฆะปามาส
ต่อองคุณทั้งหลาย
ต่อองคุณทั้งหลาย
กรรมหนึ่งกรรมใด
กรรมหนึ่งกรรมใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เคยเป็นเหตุ
ได้เคยเป็นเหตุ
นำพาสรรพสัตว์
นำพาสรรพสัตว์
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
หลงยึดหลงติด
หลงยึดหลงติด
ในการแสดงพฤติกรรม
ในการแสดงพฤติกรรม
ทางกายก็ตาม
ทางกายก็ตาม
ทางวาจาก็ตาม
ทางวาจาก็ตาม
หรือทางใจก็ตาม
หรือทางใจก็ตาม
ในการคอยทำกาย
ในการคอยทำกาย
ในการคอยทำจิต
ในการคอยทำจิต
ในทุกๆรูปแบบ
ในทุกๆรูปแบบ
ที่ไม่ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว
ที่ไม่ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว
หรือสิ่งใดก็ตาม
หรือสิ่งใดก็ตาม
ที่นำพาสรรพสัตว์
ที่นำพาสรรพสัตว์
ให้หลงยึดหลงติด
ให้หลงยึดหลงติด
ยินดีพอใจ
ยินดีพอใจ
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
อันน่ายินดีพอใจ
อันน่ายินดีพอใจ
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ไม่ได้สว่างไสว
ที่ไม่ได้สว่างไสว
แก่สังสารวัฏ
แก่สังสารวัฏ
และเป็นเหตุเป็นปัจจัย
และเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ทำให้สรรพสัตว์
ทำให้สรรพสัตว์
ต้องล่าช้า
ต้องล่าช้า
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
กลายเป็นภาระ
กลายเป็นภาระ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อ กราบขอขมากรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้หลงสร้างกรรม
ได้หลงสร้างกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ต่อบุพการี
ต่อบุพการี
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อพุทธมารดา
ต่อพุทธมารดา
ต่อพุทธบิดา
ต่อพุทธบิดา
ต่อภาคส่วนทั้งหลาย
ต่อภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ที่ได้อุปโลก
ที่ได้อุปโลก
มาโปรดเหล่าข้าพเจ้า
มาโปรดเหล่าข้าพเจ้า
ในในรูปแบบใดก็ตาม
ในรูปแบบใดก็ตาม
จะเป็นญาติก็ตาม
จะเป็นญาติก็ตาม
พี่น้องวงวานก็ตาม
พี่น้องวงวานก็ตาม
สามีภรรยา
สามีภรรยา
หรือบุตรธิดาทั้งหลาย
หรือธิดาทั้งหลาย
หากเหล่าข้าพเจ้า
หากเหล่าข้าพเจ้า
ได้ประมาทล่วงเกินไปแล้ว
ได้ประมาทล่วงเกินไปแล้ว
ด้วยความไม่รู้ทั้งหลาย
ด้วยความไม่รู้ทั้งหลาย
ด้วยโมหะทั้งหลาย
ด้วยโมหะทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
น้อมองคุณทั้งหลาย
น้อมองคุณทั้งหลาย
ได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ณการบัดนี้ด้วยเถิด
ณการบัดนี้ด้วยเถิด
อาโหสิอาโหสิอาโหสิและเหล่าข้าพเจ้า
และเหล่าข้าพเจ้า
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
ยกโทษ
ยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
จะรู้ก็ตาม
จะรู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
ขอให้โอกาส
ขอให้โอกาส
ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ได้สว่างไสว
ได้สว่างไสว
จบตามดับตาม
จบตามดับตาม
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลเทอญ
ไปตลอดกาลเทอญ
กรรมทุกสิ่งทุกอย่าง
กรรมทุกสิ่งทุกอย่าง
อโหสิ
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 อโหสิ